ได้ครับ
<laughs> ถามก่อนที่จอดรถในบ้านพอไหมก่อน
เอ
แต่ว่าชอบมากชอบมาก
อ ขยาย รถขยายบ้านค่ะเพื่อที่จะมีรถ
นั่นแหละน่าจะต้องเป็นคำตอบนั้นแหละ
ครับ
คือเรามองว่าเป็นตอบโจทย์สำหรับบ้านเรามากนะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ภูริเองก็ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางชีวิตครอบครัวเราค่อนข้างที่จะเดินทางเยอะเนาะแล้ว
โอ
ใช่ครับ
ก็ เราฝึกลูกเราตั้งแต่เล็กๆว่าเป็นแบบนั่งโรดทริปนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยไปไกลๆเพราะฉะนั้นรถที่เราเลือกมันต้องเป็นรถที่เป็นยังไงคะเป็นยังไง
ใหญ่
รถ
ยา
ใหญ่
ใหญ่ๆนั่งสบายๆไหมคะ
ใช่
ต้องนั่งสบาย
ไม่ใช่
อ้าวมันต้องเป็น
ฮะ
ยังไง
แล้วเป็นยังไงลูก
ยังไงรถ
เหมือนเตียง
เหมือนเตียงอ๋อเหมือนเตียงโอเคได้
เหมือนเตียงเห็นไหมมันต้องสบายนักเดินทางตัวยงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเราเนาะ
โอเค
เมื่อกี้เขาเข้าไปนั่งในรถแล้วเหมือนกันเมื่อ
คือจริง
ใช
กี้
ใช่เพราะ
่
เป็นไง
จริงๆแล้วชอบด้วยความที่เบาะหลังเนี่ยเขาแยกกันเป็นเบาะ
ค่ะ
VIP สองไม่ต้องตีกันใช่แล้วก็ชอบด้วยความที่ว่าข้างในเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาเนี่ย
ไม่ต้องตีกันสองคน อืม
มันเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายให้กับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้วยแล้วเวลาที่เดินทางไกลๆเนี่ยมันจะรู้สึกปลอดภัยเพราะว่าเขาจะมีโหมดต่างๆที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยที่ให้มากับรถอย่างดี
ใช่อันนั้นสำคัญเนาะเพราะเรามีลูกด้วย
ใช่ครับ ใช
จองเลยไหม่คะพี่บุริ
หนูเลย
อะไรนะครับจองเลยไหมครับ
จองเลยไหมคะ
เดี๋ยวเมียอนุมัติก่อนเดี๋ยวอนุมัติก่อนต้องถามก่อนว่าที่บ้านคันไหนจะออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องแบบหาที่จอดคันใหม่ด้วยเออ
ต้องขออนุมัติเมียก่อน เพราะว่า ครับ
แต่เวลาจะซื้ออะไรต้องมีการโหวตจากในบ้านไหมคะให้ลูกๆมีส่วนช่วยไหมคะว่า
ส่วนใหญ่จริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมาแบบไม่รู้ตัวแล้วก็แบบทุกคนจะบ่นว่ามันนั่งไม่ได้รถที่เขา
จริง ครับ
เออ
ชอบแต่ส่วนเราพวกเราอ่ะคือจะนั่งไม่ได้มันจะเป็นรถแบบเร็วๆ
ครับ
เออ
เตี้ยๆแม่ลุกโอยนั่งโอยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ครับ มันนี่ไม่เถียงครับ
เออดูแล้วคันนี้ผ่าน
<laughs> ไม่แต่จริงๆแล้ว คันนี้ผ่านครับคันนี้ผ่าน
ผ่านเพราะว่าเนี้ยคือเป็นแบบแอนชอบรถใหญ่แต่บางทีรถ่ประจำตำแหน่งคือรถตู้เราไม่มีรถในบ้านมีรถหลายคันแต่เราจะมีรถตู้มีคันเดียว
ใช
อ่า
ถ้าสมมุติว่าคนรถไม่มาหรืออะไรก็คือแม่ก็ต้องห่อรถตู้คันใหญ่ๆอันเนี้ยมันเลยตอบโจทย์ว่าแบบเฮ้ยมีคนรถก็ได้ขับเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยชอบ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆคุณแอนเขาเป็นคนชอบรถคันใหญ่ๆอยู่แล้วเราก็กำลังมองดูว่าเออถ้าจะหารถที่เป็นในรถแบบ
ใช่
SUV ไซส์ใหญ่ๆแล้วมันเหมาะกับครอบครัวจริงๆเนี่ยมันน่าจะต้องไซส์นี้แหละ
ใช่
แล้วก็เรายังเป็นคนชอบรถที่เป็นเครื่องยนต์ที่ไปไหนแล้วยังเติมน้ำมันสะดวกสะดวกอยู่อะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวแบบนี้ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้ว Hyundai Palisade เนาะก็จะเป็นรถที่เป็น DSUV ไซส์ใหญ่ รุ่นเดียวในไทยที่เข้ามาแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะครบทุกอย่างนะครับก็
อ่ะแม่จับให้
ขอให้เป็นอีกหนึ่ง choice แล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีค่รอบครัว
ใช
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ลองดู
เออ
โอเคไหมคะชอบไหมคะชอบรถไหมคะ
ฮัลโหลโอเคไหมคะชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
แต่
คันสีขาว
หนูอยากให้เป็นคันสีขาวแต่ก็มีโซฟาด้วยแล้ว
อ๋อ
รับสีขาว
ก็มีเตียงด้วยแล้วก็มีทุกอย่าง
เออมีทุกอย่างโอเคเขาเออคนนี้เขาอนุมัติแล้วอยากได้คันขาว
มีทุกอย่าง ครับ
อ่าโอเคคุณเขาสั่งมาละ
อ่า อ่ะ วันนี้แบบถือว่าได้เห็นหน้าน้องๆ
ใช่ไม่ได้ออกงาน
นาน ไม่ได้ออกนาน
ใช่ไม่ได้ออกงานเลยก็ไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เข้าโรงเรียนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ริชากี่ขวบแล้วคะแนะนำตัวหน่อย
อืม คุณชื่ออะไรคะ
8 ขวบ
8
หนู8 ขวบแล้วแล้วคุณกี่ขวบคะ
นิสานิสา
ไม่รู้
น้องลิสากี่ขวบ
กี่อาชิวชูมือสิหนึ่งสอง
ว่า ไม่รู้ สี่ขวบยัง
อ่ะพูดเผื่อหนู
สี่ขวบพอสี่ขวบพอ
สี่ขวบ
หนูสี่ขวบค่ะ
สี่ขวบค่ะ ดูเหมือนแบบแตกต่างกันอยู่นะคะสองพี่น้อง
สี่ขวบ ใช่แตกต่างไหมคะก็จริงๆคนเล็กก็จะแบบซนๆหน่อยจะแก่นเซียวจะลุยๆแต่ว่าพี่สาวจะเรียบร้อยก็ดูจากได้ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็คนนี้คือพ่อเต็มๆชอบแบบว่าลมตึงหน้าพอแบบขับรถเร็วๆชอบซิ่งๆคนนี้ก็จะแบบเหมือนแม่ก็จะแบบเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยเตือนไหมแบบว่าพี่สาวจะคอยเตือนไหมแบบหน้าที่แบบอย่านู่นอย่านี่อย่างงี้ไหมคะ
เดินได้
คือพี่กลัวน้องอย่างนี้ดีกว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวอีกแป๊บนึงไม่อาจจะล้มหมดได้
ใช่ฮะ
<laughs> คือ
คนนี้เขาจะเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ
แล้ว ก็จะแบบอยากทำอะไรทำเลยใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะระวังไมค์พี่เขาจะนะคะ
ล้มนะคะ
ล้มนะคะนั่นแหละค่ะ
จริงๆพอออกงานต่างๆเมื่อกี้ก็เห็นแบบว่าโพสต์กับกล้องต่างๆได้แล้วนะมีท่าเธอ
ชอบแต่ชอบทั้งสองคนก็ชอบหมายถึงว่าแบบเขาก็ยังชอบแบบว่าชอบหน้ากล้อง
ค่ะ
อะไรเงี้ยเขาจะชอบเดินแบบอะไรเงี้ยเขาจะได้เดินแบบให้คุณนานาแบบปีละ2
ค่ะ
ครั้งเขาก็จะชอบตรงที่ได้ชอบไหมคะเดินแบบชอบเพราะว่ามันได้อะไร
อืม
มันได้อะไร
ได้เงิน
ได้เงินเขาจะได้เงินแล้วเขาก็จะรู้ว่าการทำงานมันคือได้เงินนะอะไรอย่างเงี้ย
เพียง
หลังๆไปถ่ายรายการกับคุณพ่อเนี่ยจะบอกว่าไปฟรีไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปกี่วันต้องได้กี่บาทอะไรเงี้ยเขาก็จะทวงนะตอนหลังๆพี่สาวเนี่ยจะทวงพ่อว่าต้องจ่ายตังค์
เขาจะกลับมาทวง
อา
เขาก็จะหยอดกระปุกก็เริ่มฝึกให้เขาแบบรู้ว่าการทำงานมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่าตัวแพงไหมคะ
ค่าตัวแพงไหม
ค่าตัวแพงไหมฮะ
ได้อยู่นะแบงค์เทาวันละแบงค์เทาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาแบบน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องได้
อ่า หล่นแล้วลูก
ส่วนเขาก็แบบ
หล่นแล้ว
เริ่มมีชอบเหมือนในวงการบันเทิงเขาไป cast แบบพวกละครเวท
โอ้ซื้อ
ี ไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจะมีแววทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบ
หนูจะอยากกับหนู
อยากเล่นละครไหมคะพี่ชาไม่เอา
ละครอาจจะยังละครแต่ว่าเขาชอบละครเวทีเขาชอบ musical ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแววได้เรามาบ้างไหมคะพี่
หนูชอบด้วย
ไม่ได้แม่และพ่อเลยเพราะพ่อกับแม่ร้องเพลงไม่เป็น
เออ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ค่อนข้างแบบส่งเสริมเขาไปทางนั้นก็ให้เขาไปเรียนให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชอบอะไรที่สุดคะ
หนูชอบอะไรที่สุด
น้องชอบอะไรที่สุดคะ
ร้องเพลง
ชอบร้องเพลงมีไอดอลไหมคะชอบใครที่เป็นนักร้องเป็นพิเศษ
ชอบร้องเพลงค่ะ มีไหมคะ
เทเลอร์สวิฟต์
เทเลอร์สวิ
Taylor Swift นะคะก็เป็น Swiftie ใช่
ฟต์
นั่นแหละค่ะ
ทำไมชอบ Taylor Swift คะ
น้องไม่ทำ
สวย
เขาสวย
สว ย
นั่นแหละค่ะ
แล้วคนไหนเป็นนักฟุตบอลคะ
คนนี้ก็คนนี้ส่วนใหญ่จะแบบทางด้านกีฬาทางด้านอะไรเขาเป็นนักบาสเกตบอลโรงเรียนเป็น
วันนี้เหมือนกัน
บอล
ฟุตบอลโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพิ่งได้แชมป์มาด้วย
โอ้
ใช่ได้แชมป์ปีนี้ได้ที่หนึ่งในลีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
เอ
เราก็ support เขาไปอะเนาะเราก็มีหน้าที่ว่าลูกอยากทำอะไรเราก็ลองให้เขาทำถ้าเขาทำได้ดีเราก็ support ต่อไปก็แค่นั้นเองส่วนคนนี้ก็ยัง เนี่ยค่ะก็ละลายังอยู่ในละลาแลนด์อะไรอย่างเงี้ยยังหาตัวเองไม่เจอแต่ก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ยังหาตัวเองไม่เจอ
เนี่ยค่ะนี่
เป็นไงล่ะพลังเสียง
โตแล้ว เดบิวต์ ว
นี่ไงนี่ไงได้เลยก็
ค่ะลูกสาวแบบฉายแววแล้วแบบความสวยอะไรอย่างนี้เราเริ่มยังไง
เริ่มต้องไว้หนวดไหมคะ
อะไรนะฮะ
ไว้หนวดมา
จริงๆแล้วก็ต้องเริ่มไวแล้วนะเพราะเด็กสมัยนี้ก็จะแบบ โตเร็วนะครับ จริงๆแล้วผมแบบเวลาไปถ่ายรายการไปบางทีไปกลับนานๆกลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นพัฒนาการของลูกแต่ละคนที่ค่อนข้างโตขึ้นเป็นสาวขึ้น มีความเป็นส่วนตัวขึ้น โดยเฉพาะลิชาเนี่ย จะโตเร็ว
ห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ห่วงนะฮะจริงๆเราเต็มที่กับเขาอยู่แล้วให้คุณแม่ดู
ไม่ห่วงไม่ห่วงใช่
เสียงมันหลบหลบ
ให้
ไม่
แปลกๆ
ครับ
ไม่
เลย
คุณแม่ก็จะคอยรายงานตลอดนะฮะ
เราจะพยายามเลี้ยงลูกให้เป็นเพื่อนนะคะเพราะเราเองก็โตมากับพ่อกับแม่ที่แบบเราคุยกันได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นอยากให้เขามีอะไรพูดกับเราได้เพราะทุกวันนี้มันแบบทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอะไรอย่าง
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เสียงในบ้านเราพอไหมคะผู้หญิงเขาสามคนอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย โอ้
โอ้ผมได้แต่เงียบครับ
<laughs> เวลาอีกหน่อยนี่น่ากลัวเพราะฮอร์โมนจะมาพร้อมกัน3คนนี่คือต้องแบบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามันแบบเครียดๆมากๆก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ขับรถออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครเข้าข้างพ่อเลยเหรอคะ
เขาจะ tag team กันฮะเขาจะ
tag team กัน tag team tag team tag team
tag team กันใช่ไม่มี
ตัวคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> ตัวคนเดียวครับ
โอ้โหนี่เขาล่าสุดเนี่ยคุณแอนไปงานแต่งงานคุณวุ้นเส้นใช่ไหมคะหายไปแค่5วันจากการเป็นแม่มา8ปีเนี่ยหยุดหายไปเลยแล้วบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปรับส่งลูกทำทุกอย่างให้ลูกหมดวันที่3นี่โทรมาโอดโอยว่าแบบเฮ้ยคุณแอนผมไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมากผมจะตายอยู่แล้ว
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
บอก
เล่าค่ะพี่ภูริ
คือจริงๆแล้วคือเราไม่เคย ดูแลลูกแบบ24 ชั่วโมงอันนี้คือเป็นหน้าที่เราเลยเอาเข้า
24 ชั่วโมง
ไม่เอาเดี๋ยวแม่ปวดโป๊
นอนปลุกขึ้นมาพาไปอาบน้ำพาไปส่งโรงเรียนไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปโรงเรียนไปรับ อ้าวหนูปลุกจ๋า
ตลอด แล้วก็เป็น5วันนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันทำมันเหนื่อยอย่างเงี้ยคือเข้าใจคุณแอนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหน
ยาวนาน อ๋อ
คือผมไปออกทริป Viewfinder 20 วันขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
แล้วนึกไหมว่า20วันที่เราไปอ่ะเขาคนเดียว 20 วัน
ใช่แต่ว่าถือว่าเขาทำได้ดีเขาแค่บ่นแล้วบอกเป็นไงล่ะนี่ผ่านไปแค่3วันฉันทำมา8ปี
เออ
ใช่แต่พอเขากลับมาเราก็ยังอยากไปส่งลูกอยู่ยังอยากใกล้ชิดกับลูก
แล้วก็ แต่โรงเรียนชมนะว่าคุณพ่อจะบอกที่โรงเรียนไปเลยว่าคุณแม่จะไม่อยู่นะคะ5วันนี้ถ้าลูกมาสายหรืออะไรก็คือคอยดูให้หน่อยแต่เขาได้รับคำชมว่าไปตรงเวลาทุกวันเลยไปก่อนเวลาด้วย ต้องยกเครดิตให้
กลับมาแบบรักภรรยาขึ้นไหมคะว่าเขาทุ่มเทอะไรอย่างงี้
รักมากเลยครับแล้วก็เห็นใจเลยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหน
นะคะ
เออ
ใช่บาง
มีรางวัลไหมคะ
ก็ยังไม่ได้มีฮะยังไม่มีฮะเดี๋ยวหลังงานนี้เดี๋ยวดูฮะอาจจะเป็นคันนี้ฮะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละมันต้องตบรางวัลบ้าง
ให้คะแนนเขายังไงไหมคะพี่แอนว่าแบบ5 วันที่เขาทำหน้าที่แทนเราทุกอย่าง
ก็ทำได้ดีนะคะก็มีทีม support ที่ดีมีคุณตามีแม่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เอาอยู่แล้วก็คือคนนี้มีหน้าที่สั่งไว้เลยว่าหนูต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ทุกคนแบบไปได้เขาก็เป็นพี่
ใช่แต่คนนี้ก็จะเป็นพี่ที่มีความรับผิดชอบ เวลาที่แม่ไม่อยู่เนี่ยเขาจะแบบ step in ว่าเดี๋ยวต้องเอาน้องไปอาบน้ำแล้วนะเดี๋ยวจะให้น้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็นแม่แทน
เป็นแม่แทนใช่
คือเมื่อก่อนกังวลไม่กล้าทิ้งลูกแต่เอ๊ะทำได้นี่ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีทริปสาวๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
กำลังถามว่าหลังจากนี้เราก็สามารถสบายใจได้
อ่ะก็เป็นไปได้อ่ะเดี๋ยวนะเวลาเพื่อนชวนก็เอ้ยไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ใจไม่ดีละ
เออ
พอเริ่มใจไม่ดีละ
ไปได้ ครับไปได้ฮะจริงๆอยากให้คุณแอนเขาไปกับเพื่อนบ้างไปอะไรบ้างให้เขาแบบ
อืม
relax บ้างเพราะบางทีเขาแบบเลี้ยงลูกบางทีเขาก็จะตึงเครียดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่แบบได้ออกจากบ้าน
ใช่ ใช่
ใช่
แบบไม่ได้
ใช่คือ
มีลูก
คือถ้าปกติก็จะไปด้วยกันแต่รอบเนี้ยเหมือนเขาไปคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยไปงาน
กังวลทุกอย่างใช่ จั๊กจี้
เออ
แต่งงาน
ใช
เครียดไห่มคะพอไปถึงคุณสามีจะดูแลแล้วลูกดีไหม
กังวล
ก็กังวลกังวลตลอด2-3วันแรกโทรตลอดว่าตื่นหรือยังไปแบบแล้วมันเวลามันห่างกันก็จะเช็คว่าแบบไอ้แป๊บนึงเธอต้องออกจากบ้านแล้วนะต้องไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำได้ดีก็โอเคทริปหน้ามีแน่นอน
หรือลูกจะ อ่า <laughs> อาจจะมีทริปครอบครัวอะไรโรดทริปบ้างไหมคะ
<laughs> มีค่ะมีโอ้โหเรียกว่าแน่นเลยค่ะตั้งแต่เดือนนี้จนถึงกุมภานี่คือรถทริปเยอะมาก
แน่นแน่นครับ
ไปไหนบ้างคะพี่เจน
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ขึ้นเหนือเนาะส่วนใหญ่จะมีทริปมีงานขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือครับก็จะไปดู ที่ปายครับไปดูโรงแรมที่ปายแล้วก็เดี๋ยวอาจก็จะมี
ใช่
ช่วงกลางปีก็อาจจะมีรถทริปไกลๆแต่ยังไม่ได้
อื
plan ว่าไปไหน
มใช่
ครับ
ลูกก็ชอบ happy เลย
ลูกๆเขาชอบเดินทางครับลูกๆชอบเดินทางใช่
เขาชินแล้ว เขาชินละ ใช่
โตในรถ
เขาไม่บ่นเขาโตในรถเขาชอบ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 ค่ะไม่บ่นไม่เมารถก็โอเค
ในรถ
โอเคขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีค่ะพี่บ๊ายบายค่ะ
ับขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เก่งมาก
สวัสดีสวย
อ้าว
ง่วงละ